สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณค่ะ ออกอากาศผ่านทาง RMUTP Live นะคะ ซึ่งผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร รายการ สิบ นาทีคดีดังนะคะ เป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกค่ะ มาฝากให้แฟนๆได้ติดตามรับฟังกัน ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ ฝนจะพาทุกท่านย้อนรอยโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นณประเทศไทยค่ะ บ้านเราเคยมีเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกภายในระยะเวลาเพียงแค่เก้าวันนะคะ ตกถึงสามลำด้วยกัน ซึ่งโศกนาฏกรรมในครั้งนั้นค่ะ ฆ่าชีวิตไปถึง สิบเจ็ด ศพ เหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะ ถือเป็นโศกนาฏกรรมที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรา เพราะเฮลิคอปเตอร์นั้นได้เกิดอุบัติเหตุไม่ใช่เพียงแค่ลำเดียว แต่เกิดถึงสามลำต่อเนื่องกัน ในห้วงเวลาเพียงแค่เก้าวันเท่านั้น นับตั้งแต่เฮลิคอปเตอร์ฮิวอี้เสียหลักมุดคว้านพุ่งชนภูเขาใกล้ชายแดนไทยเมียนมาท่ามกลางฝนที่ตกหนักในวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขณะทหารหน่วยชกทัพพญาเสือสังกัดพลรเก้าค่ายสุรศรีอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีกำลังไปรับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจกวาดล้างชนกลุ่มน้อยลักลอบถางป่าครั้งนั้นนะคะมีผู้เสียชีวิตถึงห้าศพด้วยกันทำให้เฮลิคอปเตอร์แบ็ควอล์กนั้นต้องบินเข้าไปรับศพซึ่งนำทีมโดยพลตรีตะวันเลืองศรีในขณะนั้นนะคะท่านดำรงตำแหน่งเป็นผบ.พลลเก้าแต่ก็เจอวิสัยทัศน์ที่ไม่ดีกระทันหันจนเกิดอุบัติเหตุชนภูเขาที่มีความลาดชันระดับ แปดสิบ องศาเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งจุดเกิดเหตุก็เกิดใกล้กับเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกลำแรกประมาณห่างกันเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นเอง โดยเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกเก้าศพด้วยกัน และถัดมาอีกไม่กี่วันค่ะเฮลิคอปเตอร์เบลสองหนึ่งสองของศูนย์การบินกองทัพบกกำลังบินไปลำเลียงศพผู้เสียชีวิตแต่สุดท้ายนะคะก็มาเกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกค่ะโดยเฮลิคอปเตอร์นั้นก็ตกเป็นลำที่สามเหตุการณ์ในครั้งนั้นเกิดขึ้นณวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และทำให้มีผู้เสียชีวิตอีกสามศพด้วยกันรวมไปถึงมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายรวมทั้งหมดทั้งสามเหตุการณ์นะคะตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทำให้มีผู้เสียชีวิตณป่าแก่งกระจานจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกนะคะมีทั้งสิ้น สิบเจ็ด ศพเรียกได้ว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับคนในครอบครัวรวมไปถึงผู้ที่ได้ติดตามข่าวเป็นอย่างมากนะคะจากรายงานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะก็มีการสรุปผลว่าเฮลิคอปเตอร์สองลำแรกนะคะประสบอุบัติเหตุเนื่องมาจากว่าสภาพอากาศไม่อำนวยโดยเฮลิคอปเตอร์แบ็ควอล์กนั้นสันนิษฐานว่าเป็นการตกแบบหงายท้องเพราะล้อยางไม่แตกส่วนเฮลิคอปเตอร์เบลสอง องหนึ่งสอง ลำที่สามเสียการทรงตัวและสูญเสียการบังคับจากปัญหาคันบังคับเลี้ยวขัดข้องนะคะโดยโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นนะคะก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเกิดจากแรงอาถรรพ์ต่างๆในผืนป่าแก่งกระจานโดยเฉพาะจุดที่เฮลิคอปเตอร์เกิดอุบัติเหตุเป็นหุบเขาอาถรรพ์มีศาลเจ้าพ่อเขาพระพรวงซึ่งชาวบ้านกะเหรี่ยงนะคะได้ทำการอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นและชาวบ้านเองก็ให้ความเคารพนับถือชาวบ้านในพื้นที่นะคะเชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะแรงอาฆาตและคำสาปของชาวกะเหรี่ยงที่เคยอาศัยอยู่กินมานานณผืนป่าแห่งนี้ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษแต่สุดท้ายถูกทหารไทยขับไล่ออกไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนมีคนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ล้มตายเป็นจำนวนมากตัวเลขผู้เสียชีวิต สิบเจ็ด ศพจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพนะคะตกติดต่อกันสามลำในเวลาที่ไล่เลี่ยกันตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงโบราณนะคะเขาถือว่าเลขเจ็ดนั้นเป็นเลขแห่งความตายหากเขียนเจ็ดกลับหัวตามภาษาของชาวกะเหรี่ยงมีความหมายว่าตายและจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนนะคะตั้งแต่กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยหลายคนที่เกี่ยวข้องก็ไม่อาจลืมเลือนได้และก็หวังว่าจริงๆเหตุโศกนาฏกรรมเฮลิคอปเตอร์ตกนะคะมันก็มีเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งด้วยกันค่ะหากให้ย้อนรอยนะคะเหตุเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอคนั้นก็เคยตกมาแล้วค่ะโดยแบ็คฮอคหมายเลข เจ็ดศูนย์ศูนย์สาม ของกองทัพภาคที่สี่ได้ตกกระแทกพื้นนะคะขณะลงจอดฉุกเฉินกลางลานสวนยางพาราณพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านคลองยนต์อำเภอเทพารักษ์จังหวัดสงขลาเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะทำให้นักบินและทหารได้รับบาดเจ็บเจ็ดนายหนึ่งในนั้นค่ะมีพลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ซึ่งขณะนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นแม่ทัพภาคที่สี่ก็ได้รับบาดเจ็บที่สะโพกถึงขั้นหักเลยนะคะระหว่างปฏิบัติภารกิจกำลังเดินทางจากค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไปยังค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอคลำนี้นะคะหมายเลข เจ็ดศูนย์ศูนย์สาม นั้นจริงๆแล้วเคยเกิดเหตุขัดข้องขึ้นค่ะณวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระหว่างเตรียมนำคณะพลตำรวจสรรเสริญแก้วกำเนิดซึ่งขณะนั้นนะคะท่านดำรงตำแหน่งเป็นโฆษกประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยรปภ.คนสนิทนะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและสื่อมวลชนรวมทั้งสิ้นกว่า สิบ คนซึ่งเดินทางไปยังพลมสองรอจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะตามคณะนายกรัฐมนตรีหลังเสร็จภารกิจในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีเหตุการณ์เฉียดเป็นเฉียดตายในครั้งนั้นนะคะเกิดขึ้นหลังจากที่นักบินคนที่หนึ่งค่ะสตาร์ทเครื่องเตรียมพร้อมแต่ไฟหน้าจอเฮลิคอปเตอร์ดันดับลงจนส่งผลกระทบนะคะต่อใบพัดเฮลิคอปเตอร์ทำให้นักบินคนดังกล่าวตัดสินใจดับเครื่องและแจ้งเหตุขัดข้องไปยังพลตรีสรรเสริญและขอให้ผู้โดยสารทั้งหมดลงจากเครื่องก่อนสตาร์ทอีกครั้งก็ยังมีปัญหาอยู่ดีจึงตัดสินใจไม่นำเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าวขึ้นบินเพื่อความปลอดภัย แต่สุดท้ายนะคะพอไปออกบินก็ไปเกิดเหตุลงจอดฉุกเฉินแล้วก็ตกกระแทกพื้นเข้านะคะที่จังหวัดปัตตานีอยู่ดีสำหรับเฮลิคอปเตอร์แบ็คคร็อกหมายเลขเจ็ดศูนย์ศูนย์สามนั้นนะคะเป็นเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ใช้งานทั่วไปจัดซื้อเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จากประเทศสหรัฐอเมริกาในราคากว่า ห้าร้อย ล้านบาทมีกล้องนำบินกลางคืนรวมอายุการใช้งานจนถึงปัจจุบันก็หลายสิบปีแล้วค่ะแล้วก็เป็นรุ่นเดียวกันกับที่กองทัพซื้อมาล็อตแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเคยเกิดอุบัติเหตุร่วงตกในพื้นที่อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองจริงๆข่าวเรื่องเฮลิคอปเตอร์ตกหรือเครื่องยนต์ขัดข้องเครื่องบินตกเราอาจจะมีได้เห็นผ่านหูผ่านตามาบ้างนะคะอย่างเช่นงานวันเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่มีการวิ่งโชว์เอ่อต่างๆนานาจริงๆแล้วค่ะการนำเครื่องขึ้นบินในแต่ละครั้งเนี่ยทางกองทัพเองหรือผู้ที่เกี่ยวข้องก็ควรจะต้องมีการตรวจเช็คอย่างละเอียดฝนก็ขอแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกในครั้งนั้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการสิบนาทีคดีดังแล้วก่อนจากกันไปนะคะฝากแฟนๆทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมนะคะถ้าใครกดติดตามกด Subscribe ไว้แล้วเนี่ยพิมพ์เข้ามาพูดคุยใต้คลิปใต้คอมเมนต์กันได้นะคะส่วนท่านใดนะคะที่ผ่านเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ช่วยกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตของเราด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของฝนแล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ